ราตรีนี้อีกยาวไกลเอาคอมจิ๋วกลับบ้านมาเล่นเกมดีกว่าครับ เครื่องนี้เห็นถือมือเดียวนี่คือ Core ไอ เก้า กับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ แรม สี่สิบแปด กิกะไบต์ เอากลับไปเล่นเกมดีกว่าหลังจากไม่ได้เล่นเกมจริงจังมานานมาก เอาใส่หลังรถเตรียมลุย แต่ก่อนไปเพื่อนมาทักก่อนกลับบ้านครับ บอกว่าทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อย เฝ้าหนูเสร็จแล้ว ขอแมวเลียหน่อย <laughs> ทำงานดีมากน้อง <laughs> เนี่ยถึงบ้านเรียบร้อยก็จัดแจงเอาคอมพิวเตอร์มาประกอบเสียบสายพร้อมเล่นครับ เครื่องเล็กๆแบบนี้บอกได้เลยว่า วันธรรมดาเอาไว้ทำงาน วันเสาร์อาทิตย์กลับมาเล่นเกม เปิดเครื่องสักหน่อย ว้าว พัดลมสวยมากของ Corsair ครับ ไอ คิว Link นะ เปิดมาเมนบอร์ด อาร์ โอ จี อีกเออ นี่เกมลงไว้แล้วนะครับ God of War พับ จี ซี เอส สอง